ใส่หน้ากากวันนี้เพื่อรอวันถอดหน้ากากพร้อมกัน ด้วยความห่วงใยจากพวกเรา Workpoint
เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi
2ข่าวใหญ่ในช่วงนี้ข่าวที่1ค่ะได้เกิดเหตุโจรบุกขโมยต้นไม้พันธุ์ดังไป30ต้นมูลค่ารวมกว่า2ล้านบาทนะคะอาศัยช่วงเวลาเคอร์ฟิวมาก่อเหตุโดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ร้านขายต้นไม้ในตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพบนายธราเทพเมฆเกลื่อนอายุ20ปีลูกชายเจ้าของร้านเล่าว่าเมื่อคืนวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนซึ่งเป็นช่วงเคอร์ฟิวภาพวงจรปิดได้จับภาพคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนเดินมุดรั้วเข้ามาภายในร้านก่อนจะเดินเลือกดูต้นไม้พันธุ์ต่างๆที่ปลูกเอาไว้จากนั้นเดินไปเอาพันธุ์ต้นไม้พันธุ์หูช้างด่างขาวราคาต้นละ 100,000 ถึง 150,000 บาทต้นอันโบฮอลแลนด์ด่างต้นละ 150,000 บาทใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็ถุงพลาสติกแล้วก็ยังเลือกต้นไม้พันธุ์อื่นๆที่มีราคาสูงใส่ถุงเพิ่มเติมรวมแล้วกว่า30ต้นมูลค่ากว่า2ล้านบาทแล้วก็หลบหนีไปทางด้านนายธราเทพบอกว่าต้นไม้ทั้งหมดเขาได้ไปหาซื้อแม่พันธุ์นำมาเพาะปลูกเองใช้เวลานานกว่า1ปีกว่าที่จะได้ต้นไม้ที่มีราคาแบบนี้ลูกค้าเข้ามาสั่งจองต้นไม้แล้วหลายต้นตอนนี้รู้สึกท้อใจลงแรงลงทุนไปแทบจะหมดตัวแล้วก็กำลังจะขายได้ทุนได้กำไรคืนนะคะแต่ว่ากลับมาโดนขโมยไปจนเกลี้ยงส่วนตัวคาดว่าคนร้ายมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เป็นอย่างดีอยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วๆเบื้องต้นตำรวจลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดคาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ ข่าวที่2ค่ะที่จังหวัดชลบุรีได้เกิดเหตุรถเก๋งชนกับจักรยานยนต์บริเวณกลางสี่แยกมีบาดเจ็บสาหัส2รายนะคะทางด้านฝั่งจักรยานยนต์อ้างว่าฝั่งตนเองนั้นเป็นไฟเขียวโดยเหตุเกิดที่บริเวณสี่แยกไฟแดงมาบโป่งตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีตำรวจสภ.พานทองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินสภาพโดนชนพังยับคนขี่คือนายเจริญฤทธิ์กระโทกอายุ33ปีได้รับบาดเจ็บอาการทางกระดูกที่แขนซ้ายห่างออกไป30เมตรพบเก๋งมิตซูบิชิสีดำสภาพชนติดกับกำแพงและเสาไฟมีร่างนายสมควรสุพรรณอายุ49ปี คนขับถูกอัดติดอยู่ภายในกู้ภัยได้งัดประตูช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นอาการสาหัส สอบถามนายเจริญคนขี่จักรยานยนต์เล่าว่าตนเองได้ขี่จักรยานยนต์มาทางตรงและเป็นไฟเขียวจะไปอำเภอพานทองส่วนรถเก๋งมาจากอำเภอพนัสนิคมมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองก่อนที่จะพุ่งชนด้านข้างจนบาดเจ็บตำรวจได้ตรวจสอบขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าด้านใดไฟเขียวด้านใดไฟแดงหรือว่ารถคันใดได้ฝ่าสัญญาณไฟแดงตามที่คนขี่รถจักรยานยนต์อ้างและจะมีการรอสอบสวนคนขับรถเก๋งอีกครั้งเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป นี่คือ2ข่าวใหญ่ในช่วงนี้ข่าว Workpoint ความจริงต้องมาก่อน